โอเคนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเด็กช่างทั้งหลายด้วยนะ วันนี้เราจะมาสุ่มหาลองสุ่มหาโปเกมอนลายมิวดูฮะมา เริ่มจากซองแรกกันเลยนะฮะ มาฮะ เฮ้ยแกะได้ตัวนี้ ไม่ได้ลายมิว เอาไปฮะแกะไปเรื่อยๆรอบนี้ได้เพนกวิน น้องเพนกวินนี่เลย ต่อไปนะฮะแป๊บหนึ่งแทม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 เพนกวินซ้ำโอ้ยตกพื้นช่างมัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเอา อะไรไปทิ้งก่อน โอเค มาซองหนึ่งมาลุ้นกันว่าจะได้มิวหรือเปล่า นี่นะฮะได้ตัวนี้ยังไม่ได้มิวอุ้ย ลายมันหลุดอะมันเหลือแต่ครีม มันหลุดลงพื้นต่อไปตัวนี้ ตัวซ้ำฮะตัวซ้ำ ต่อไปได้ตัว โอเค สรุปคลิปนี้ไม่ได้มิวนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปสุ่มหากันต่อนะฮะ โอเคนะฮะบ๊ายบาย